ฉะนั้นแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ ไปกับทางคณะเจ้าภาพคุณพ่อประสาทคุณแม่สมศรีนะครับ พร้อมทั้งบุตรสาวบุตรเขย
คลิปนี้
คณะญาติคุณแม่ทองมี คุณพี่วิมลศรีนะครับขอเรียนเชิญที่ประลัมพิธีเพื่อที่จะประกอบพิธีทางศาสนาเป็นลำดับต่อไปนะครับ
ช่วงนี้พระคุณเจ้าก็พร้อมเรียบร้อย เจ้าภาพพร้อมนะครับ เริ่มพิธี นะครับ
พร้อมแล้วเด้
เอาพร้อมแล้วเนาะ
พร้อมแล้ว
เอาพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วก็ขอเรียนเชิญคุณพี่ประสาทเข้าประจำที่เพื่อที่จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ ไม่ใส่เด็กท้องถูกอยู่แล้ว
จุดเทียนกันได้สักก่อนเออ
ไม่อยู่ ไม่เนาะ
เดี๋ยวจะเธอสะดวกเลย เออ จุดธูปบันเออ
ถึงบ่สาย
ถึงตำตำนั่นล่ะ เบิดเลี้ยวมันอยู่นี่นั่งลงนี่ล่ะ
มันได้
เออเออมานี่บ้าง
พอดีเออเนาะ
เออจะติดตาม ติดบ่ เออจุดไปรถเออ เออแม่นมันไว้แต่บ่ขึ้นแค่นั้น เออเอา เออนั่นล่ะเออ
ครับเจ้าภาพก็ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ท่านที่อยู่ในประรำพิธีได้น้อมกราบลงสามหนพร้อมกันกราบ ครับท่านที่อยู่นอกประรำพิธีก็ขอให้ได้น้อมอัญชลีขึ้นเพื่อที่จะกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมทั้งกล่าวคำสมาทานศีลเป็นลำดับต่อไปขอเชิญครับ อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
ยับไปอีกยับไป
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต เวสงเวสงราคณาทายาติสลาเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต เวสงเวสงราคณาทายา ติสลาเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมายังพันเต เวสงเวสงราคณาทายาติสลาเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส
สาธุ
ทะเย
อามะพันเต
พระคุณเจ้าให้ศีลให้พร ครบแล้ว
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังภูธมังคะลัง
นะครับผม
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโลกวินาสายะปริตังพรุธมังคะลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปริตังพรุธมังคะลัง
ปริตวานเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตจิตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปกิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตลุวนาคหเนเคหวัทุมมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาธุโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโลอยัมปทันตา ธัมมัสสวนกโลอยัมปทันตา ธัมมัสสวนกโลอยัมปทันตา
พระคุณเจ้ากล่าว เชิญเทวดาชุมนุมเทวดาแล้วก็สิได้สวดมนต์ต่อนะครับผม
สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระ หะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธัมมังสรณังคัจฉามิตติ สังฆังสรณังคัจฉา มิ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วนะครับ
มาแล้วค่ะนะคุณนาย
เจ๊หน่อย
จ้า
อันไหนคนสวย
เจ๊หน่อยคนสวย
จ้า เจนวลกับคนสวยที่กัน
จากคำน้อย ซึ่งเป็น
นวลกับคนสวยกันเวอร์
ญาติผู้ใหญ่
โอ๊ย
อีกผู้หนึ่งทาง
ตบปากเอาซะหน่อยจังหน่อย ทีค่ะ
ยายเย็นนะครับ
มาเด้อวันที่ยี่สิบ ไม่รู้เรื่อง